วิธีฝึกน้องช้างแมมมอธให้เป็นสัตว์เลี้ยงคู่ใจใน map เก้าสิบเก้าคืนในป่า นี้อัปเดตล่าสุดนะคะ เขาสามารถทำให้สัตว์ป่าเชื่องได้แล้วนะ และหนึ่งในสัตว์ที่เชื่องยากที่สุดในเกมนี้ก็คือช้างแมมมอธนั่นเองจ้า วิธีการทำให้ช้างแมมมอธเชื่องนะคะ ข้อที่หนึ่งเตรียมขลุ่ยฝึกสัตว์ แนะนำนะคะ เอาเวลสามขึ้นไปนะถึงจะฝึกได้จึง ข้อที่สองค่ะ ให้เดินเข้าไปใกล้น้องช้างแมมมอธและเป่าขลุ่ยให้ครบห้าครั้ง ข้อที่สาม หลังจากเป่าครั้งละหนึ่งรอบแล้วจะต้องให้อาหารทันทีด้วย โดยใช้อาหารดังนี้ค่ะ ได้แก่ฟักทองสองชิ้น และก็เค้กหนึ่งชิ้น ขั้นตอนที่สี่ ทำซ้ำขั้นตอนนี้ให้ครบถึงห้ารอบนะคะ รวมของทั้งหมดที่ใช้ก็คือ ฟักทองต้องมีสิบชิ้น เค้กต้องมีห้าชิ้น ประโยชน์ของการมีน้องแมมมอธอยู่ในตี้นะคะ หนึ่งเลยช่วยรับ damage แทนเราได้ สอง โจมตีแรงมาก โดยเฉพาะเวลาเหยียบหรือพุ่งใส่ศัตรู สาม ช่วยสู้กับ monster ลัทธิได้สบายๆ สี่ ถือเป็นแท้งชีวภาพที่โคตรคุ้มสำหรับสายโซโลหรือว่าสายฟาร์มเลยนะแก แมมมอธในแบบนี้จะ spawn ใน biome ภูเขาไฟและ biome หิมะ หากใช้ class Zookeeper แล้วก็จะทำให้ฝึกได้ไวขึ้นกว่าเดิมอีก ถึงแม้ว่ามันจะฟาร์มยากนิดๆแต่ก็คุ้มมากๆเลยนะ ได้เพื่อนยักษ์ไว้ช่วยสู้ เวลาลัทธิบุกหรือว่าโดนหมาป่ารุม น้องจะบุกเข้าไปช่วยเราแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆนะคะ ลองเล่นแมมมอธดูหรือยัง สนุกหรือเปล่าฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะ